ใช้ได้เลยครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ อันนี้เอาจากความรู้สึกของผมจริงๆนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการ FISHER Featuring นะครับโดยผมเอกนะครับ และวันนี้นะครับ ผมก็อยู่กับนะฮะรอก PALAZZO นะครับ PALAZZO เบอร์ หกพัน จากค่าย Ocean Seven นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับว่าข้างในนะครับจะสวยงาม ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ อ่า นะฮะ PALAZZO นี่ครับ ออกมาแล้วนะฮะ ก็เขาจะแยกชิ้นอยู่นะฮะ ก็เป็นตัวแขนนะครับ ตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะครับ แขนเกลียวนะฮะ PALAZZO นะครับ เบอร์ หกพัน นะฮะ เดี๋ยวลองประกอบดูนะ ลองใส่แขนดูนะครับ knob ตัวนี้จะเป็น knob อี วี เอ นะฮะ อ่า นะครับ นี่ฮะ knob อี วี เอ นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดปีกย่อยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคข้างกล่องกันนะฮะ PALAZZO นะฮะ จาก Ocean Seven นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ หกพัน นะฮะ สเปคข้างกล่องนะครับ ตัวนี้เริ่มจากอัตราทดของเกียร์ก่อนนะครับ สี่จุดเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ ตัวลูกปืนนะครับ หกบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ ก็หกบวกหนึ่งตลับนะครับ กำลังเบรกนะครับ แปดกิโลนะฮะ max drag นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสเปคทั่วไปนะครับ ก็ ตัว graphite body นะครับ ก็คือ body และตัวโรเตอร์นะครับ ก็ จะเป็นกราไฟต์นะครับ ตัว body ตัวโรเตอร์นะครับ สีดำๆเนี่ยฮะ กราไฟต์นะฮะ ก็สเปคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัว spool ก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ก่อนดูตัวรอกนะครับ ผมเผอิญว่าลืมบอกตัวสเปคสายนะฮะ ความจุของสายนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรอกเบอร์ หกพัน นะฮะ ความจุสายก็คือสายขนาดที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ มิลลิเมตรนะฮะหน่วยเป็นมิลนะครับจะใส่ได้ที่สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ สายที่มีขนาดความโตขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ มิลนะฮะ จะใส่ได้ที่สองร้อยสิบเมตรนะครับ สายขนาดที่ความโต ศูนย์จุดสี่ห้า จะจุได้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวรอกกันเลยครับ นะฮะ ก็นะครับเริ่มจากตัว knob เนาะ ตัว knob นะครับ ก็เป็น อี วี เอ นะฮะ ตัว knob อี วี เอ นะครับ ตัวแขนนะครับแขนเป็นโลหะนะครับแขนเป็นแบบแขนเกลียวนะครับแขนเกลียว สลับ ซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ตัดฟังก์ชันตัวล็อกการเดินหน้าถอยหลังครับยังมีให้อยู่นะฮะ ยังมีให้อยู่นะครับ spool ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะ เจาะรูนะฮะ spool เจาะรู นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเจาะรูใหญ่เนาะ จะออกเจาะรูเป็น เหมือนตะแกรงอะลายคล้ายคล้ายเจาะรูตะแกรงนะฮะ นะครับตัว spool ก็ลึกนะครับ ลึก นะครับ อ่าอันนี้ฝาปิดเบรกด้านบนนะฮะออกแบบมาเท่นะผมชอบนะครับ เป็นลายคล้ายๆลายผ้าคาร์บอนนะฮะ นะครับ spool ก็สีเงิน ตัดด้วยสีทองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนชื่อยี่ห้อนะฮะ Ocean Seven เดี๋ยวผมจะมาถอดดูชุดเบรกด้านในนะครับกับตัวกิ๊กเสียงนะผมอยากรู้นะฮะ ถอดออกมานะครับ อ่า นี่นะครับ ที่ไม่ธรรมดาก็คือชุดนี้นะครับ นะฮะ เนี่ยฮะ ชุดนี้ตรงแกนเสานะเสาจะใหญ่นะครับ เสาใหญ่แล้วมีลูกปืนด้วยนะครับ มีลูกปืนนะครับ ประคองหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสร้างกิ๊กเสียงนะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นแบบแผ่นเลยนะครับ เป็นแบบแผ่นนี้ก็ จะ ถ้าเกิดการสึกหรอนะครับ จะเปลี่ยนแผ่นได้นะครับแล้วก็ จะ มีความทนทานมากกว่าแบบสปริงนะครับ ฟังเสียงก่อนนะครับ นี่ นะครับสำหรับคนที่ชอบอ่า รอกที่มีเสียงนะครับดังๆกังวานนะครับ เป็นแบบแผ่นก็ เป็นทางเลือกอีกทางนึงครับสำหรับคนชอบนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูชุดผ้าเบรกด้านในนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์ พวกครีมเคิร์มเลยไม่ได้เอามาเลยนะครับเดี๋ยวใช้มือแล้วกันนะครับ นะครับถอดแหวนล็อกออกมานะฮะ ชุดนี้ผมยังไม่เคยเจอรอกนะครับ ที่มีชุดจานกดแบบนี้นะส่วนตัวนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเจอแต่ผมเคยเพิ่งเคยเจอกับรอกตัวนี้นะฮะ ที่มีชุดจานกดและข้างในจะมี ตลับลูกปืนด้วยนะครับ นะฮะ นะฮะ ห้า นะครับ เป็นชุดจานกดผ้าเบรกนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับตัวต่อไป อ่าออกมาแล้วครับ นี่นะฮะ นะครับชุดผ้าเบรกผ้าเบรกจะเป็นแผ่นคาร์บอนนะฮะข้างในก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่อยากถอดออกมาแล้วเพราะมันเอาไม่ออกมันน่าจะโดน ตัวน้ำมันนะครับเพราะว่าหรือว่าจาระบีเออน่าจะโดนจาระบีนะฮะเพราะว่าจะมีการเคลือบจาระบีเอาเป็นว่านะครับ ผ้าเบรกมี สามแผ่นนะครับเป็นแบบคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวผมประกอบคืนนะ ได้ชุดคาผ้าเบรกคาร์บอนนี้ผมว่าก็โอเคเบรกเนียนดีนะครับ เบรกเนียนดีแล้วก็ ระบบเบรกจะดีกว่าพวกผ้า สักหลาดนะครับ ใส่ชุดจานกดลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นรอกเบอร์ หกพัน นะครับเบอร์ หกพัน ก็ เหมาะนะครับสำหรับงาน หน้าดินนะฮะมาดูเรื่องความลื่นนะครับ นี่นะครับความลื่น ความลื่นผมจัดให้อยู่ในระดับที่ ดีนะฮะถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าดี นะครับกับลูกปืนหกบวกหนึ่งตลับนะครับ ใช้ได้เลยครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ อันนี้เอาจากความรู้สึกของผมจริงๆนะครับ ก็ เทียบกับด้วยเรื่องราคาด้วยนะฮะเพราะว่าส่วนมากผมก็จะเอารอก ที่ว่ามารีวิวนะตอนนี้นะฮะส่วนมากจะเป็นรอกที่มันคุ้มราคานะฮะ รอก PALAZZO เบอร์ หกพัน ตัวนี้นะครับผมซื้อมาที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งผมว่าราคาก็นะฮะไม่แพงนะครับ ดูวัสดุอะไรก็เหมาะสมนะครับ ก็หวังว่ารอกตัวนี้จะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ และรอบหน้านะฮะมารอลุ้นกันว่าผมจะเอาอะไรมาให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ